เหรอ
ครับผม
อันนี้คือทำอะไรฮะ
อ่า ก๊อปปี้รีโมทกุญแจครับ
ของตัวเองนะ
ใช่
วีออส
ของวีออส
ไหนโชว์ซิโชว์ซิ
นี่ครับผม
โชว์หน่อยโชว์หน่อยแล้ว
อ่า
โอเคอ่ะปิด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  ยากไหมยากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะง่าย
ไม่ ไม่ยากเหมือนที่คิด
อันนี้ ไม่เคยมีช่างกุญแจมาก่อน
ไม่เคยเป็น เพิ่งมาเรียนในวันสองวันก็เป็นแล้ว
อันนี้คือทำเพื่อเปิดร้านกุญแจใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้เวลาทำนานไม่กี่เดือน
ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนที่ ประมาณ20 วัน
20 วัน
ให้ช่างเขามาทำ
คือทำเพื่อทำกุญแจเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ดีมาก จริงได้เปิดตรงนี้อีกปันเนี่ย <laughs> แต่วันนี้มันจะเยอะไปนะ
<laughs>
แล้วก่อนเป็นสีอะไรอ่ะ
เมื่อก่อนไม่มีกำแพงอยู่
เออใช่ใช่ใช่เมื่อก่อน
ข้างในเลยตั้งกำแพงออกมา
อันนั้นก็ไม่มีเหรอ อันนี้สร้างใหม่หมดเลยเหรอ
ไม่มี ใช่
โอ้
ตั้งถึงแค่ตรงนี้
ตรงไหน
ตั้ง
โอ้ย60,000ไม่แพงหรอกนะ
ครับผม
ทำนี่ยาวไปนู่นเลยไม่แพงหรอก60,000อ่ะ
ครับผม
แล้วหลังคาด้วยเหรอ
หลังคาต่อมาแค่
อ๋อ
ท่อนเดียว
ไม่แพงไม่แพง ผมนึกว่าแค่นั้น60,000
อ๋อ
โหกำแพงนี่ก็ก่อใหม่หมดเลยเหรอ
ก็
อันนี้ก็ทำใหม่
อ่ะฮะอันนี้ย้ายจากประตูนู้นแล้วมาไว้ประตูนี้
ไม่แพงไม่แพงก็คือตั้งใจทำตรงนี้เพื่อเปิดร้านกุญแจ
ใช่
แล้วก่อนอันนี้ได้บอกผมไหมว่าจะทำตรงนี้ก่อนนะแล้วค่อยเปิดร้านกุญแจบอกไหมในที่เราคุยกันใน Messenger
ผมแค่ติดต่อจะทำ
จะทำ
ก็ติดต่อไปก่อนพอติดต่อจะทำเสร็จก็ ตัดสินใจ ขยายเลย
อ๋อขยายเสร็จปุ๊บก็ค่อยมาเรียนกุญแจ
ครับ
แล้วให้มาสอนถึงที่ด้วย
ครับผม
<laughs> เออแล้วถามจริงๆคิดยังไงให้มาสอนถึงที่เพราะอะไรคิดว่ามันยากมันไม่ยากหรือว่ายังไง
ก็ตอนแรกคิดว่ามันยากอะแต่พอต้องตั้งใจอะ
เออถ้ามันต้องตั้งใจ
ตั้งใจก็ได้เลย
โอ้ถ้าพี่ทำขนาดนี้ต้องตั้งใจแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> จะติดป้ายสักหน่อยจะดีมากนะ
ครับผมเดี๋ยวรอ
ติดป้าย
รอก่อนนี่เรียนเสร็จก็จะถือป้ายแล้ว
อ่าได้ได้ได้ อ่ะไปไป